ลองเล่น Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนไปลองทำขนมปังหน้าพิซซ่าง่ายๆ แบบไม่ใช้เตาอบกันนะครับ สูตรนี้มีวิธีทำให้ทั้ง สาม แบบเลย เพื่อนๆถนัดแบบไหนสามารถทำแบบนั้นได้เลยนะครับ นี่เลยขนมปังหน้าพิซซ่าของเราชีสเยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลย สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำขนมปังแซนด์วิชแบบนี้มาตัดขอบนะครับ เพื่อนๆจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือจะตัดเป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นทาซอสมะเขือเทศลงไปให้ทั่วแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่หน้าพิซซ่าของเราได้ตามชอบเลยนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นโบโลน่าแบบนี้ หรือจะเป็นไส้กรอกปูอัด แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยชีสนะครับ วันนี้เราใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ ใครที่มีชีสแบบเป็นแผ่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวซอสมะเขือเทศด้านล่างนะครับสำหรับใครที่อยากใส่ซอสมายองเนสเพิ่ม ก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่ได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะนำไปอบในหม้อกันครับ ใช้ตะแกรงวางลงไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำขนมปังของเราวางลงไปได้เลย หลังจากนั้นปิดฝาให้สนิทนะครับ นำไปตั้งบนเตา ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ จนชีสของเราละลายแบบนี้เลย หรือใครจะใช้เป็นกระทะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีนี้จะทำให้ขนมปังด้านล่างกรอบนิดนึงนะครับ ปิดฝาให้สนิทแล้วนำไปตั้งบนไฟอ่อนๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ใครที่ชอบขนมปังแบบกรอบๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีไมโครเวฟก็สามารถนำเข้าไปอบได้เช่นกันนะครับ ใส่น้ำไว้ข้างในเพื่อไม่ให้ขนมปังของเราแห้งเกินไปนะครับ ใช้ความร้อนที่ แปดร้อย วัตต์ ตั้งเวลาประมาณ สอง นาที หรือรอจนชีสของเราละลายนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย หลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย เพื่อเพิ่มความหอมและก็กลิ่นอายของความเป็นพิซซ่า เราก็จะโรยผงออริกาโนลงไปแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครมีซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสก็สามารถใส่ลงไปได้เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขนมปังหน้าพิซซ่าแบบนี้เลย น่าทานมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ